สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องคนท้องนะคะ กับสัญญาณอันตรายที่บอกว่าลูกน้อยไม่อยู่ในท้องคุณแม่แล้วนะคะ หรือที่เราเรียกว่าลูกตายในท้องนั่นเองค่ะ ลูกตายในท้องนะคะ เป็นลักษณะที่บ่งบอกว่าลูกในท้องได้เสียชีวิตลงแล้ว ซึ่งอาการเหล่านี้คุณแม่สามารถสังเกตตัวเองได้เบื้องต้นค่ะ หากคุณแม่มีลักษณะอาการเหล่านี้อย่าชะล่าใจต้องรีบให้หมอตรวจโดยด่วนนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยทารกที่เสียชีวิตในครรภ์จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมของตัวทารกเอง กับปัญหารกแล้วก็เลือดไปเลี้ยงทารกไม่พอนะคะ และกลุ่มที่ทารกเสียชีวิตจากการแท้งค่ะ สาเหตุอะไรที่ทำให้ลูกตายในท้องนะคะ ข้อ 1 ค่ะ สาเหตุมาจากคุณแม่เอง เนื่องจากคุณแม่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง โรคหัวใจหรือมาจากที่คุณแม่เนี่ยอายุมากเกินไป มีน้ำหนักตัวเยอะเกินไป หรือเป็นคนดื่มเหล้าจัดสูบบุหรี่จัด หรือว่าการเกิดประสบอุบัติเหตุ หรือตั้งครรภ์มาแล้วหลายครั้งนะคะ ข้อ 2 ค่ะ สาเหตุจากลูกในท้องเองนะคะ ทารกในครรภ์ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตจากการที่โครโมโซมผิดปกติค่ะ มีการติดเชื้อในครรภ์ทารกเจริญเติบโตในครรภ์ช้า และจากการที่รกเสื่อมแล้วออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะคะ ข้อ 3 ค่ะ สาเหตุมาจากรกของคุณแม่นะคะ ก็คือปัญหาของรกเสื่อม รกลอกตัวก่อนกำหนด สายสะดือพันกัน หรือสายสะดือย้อยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าลูกตายในท้องนะคะ ข้อ 1 เลยค่ะ อาการของการตั้งครรภ์จะหายไป อย่างเช่น อาการแพ้ท้องคลื่นไส้อาเจียน เต้านมคัดตึงพวกนี้หายไปเลยนะคะ ข้อ 2 น้ำหนักของคุณแม่ไม่เพิ่มขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น แต่กลับมีน้ำหนักลดน้อยลงแทนนะคะ ข้อ 3 ลูกไม่ดิ้นหยุดดิ้นไปเฉยๆนะคะ ข้อ 4 ท้องไม่ใหญ่ขึ้นเลย หน้าท้องไม่โต แต่กลับเล็กลงแทนค่ะ ข้อ 5 นะคะ มีเลือดออกทางช่องคลอด ถ้าเราพบว่าเรามีอาการผิดปกติพวกนี้นะคะ เราก็ไปพบแพทย์ให้หมอตรวจโดยละเอียดนะคะ ว่าลูกของเราเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าลูกไม่ดิ้นนะคะ ดิ้นน้อย น้อยกว่า 10 ครั้งต่อวันเนี่ยอย่าชะล่าใจต้องรีบไปเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดจากการที่รกเนี่ยพันคอเด็กอยู่ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องของท้องใหญ่หน้าท้องไม่โตขึ้นเนี่ยคุณแม่ก็อย่ากังวลมากเกินไปนะคะ บางคนเนี่ยลูกในท้องแข็งแรง แต่ท้องไม่ใหญ่ขึ้นไม่ค่อยโตขึ้นก็มีค่ะ แต่มันไม่ควรที่จะเล็กลงนะคะ คุณแม่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าท้องเราเล็กลงก็ให้หมอตรวจให้ละเอียดอีกทีนึงนะคะ ถ้าหากว่าเราไปพบแพทย์แล้วพบว่าทารกเสียชีวิตในครรภ์นะคะ หมอเขาก็จะทำการขูดมดลูกเพื่อเอาชิ้นเนื้อเศษทารกออกมานะคะ วิธีป้องกันไม่ให้ลูกตายในท้องทำอย่างไรนะคะ ข้อ 1 เลยค่ะ หากคุณแม่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาคุณหมอก่อนตั้งครรภ์เพื่อให้หมอประเมินว่าสามารถตั้งครรภ์ได้หรือไม่ หรือว่าควรรักษาโรคให้หายขาดดีซะก่อนค่อยตั้งครรภ์นะคะ ข้อ 2 ค่ะ ฝากครรภ์สม่ำเสมออย่าให้ขาดไปตามแพทย์นัดนะคะ เพราะการที่เราเนี่ยไปฝากครรภ์นะคะ อย่างต่อเนื่องจะทำให้คุณแม่สามารถตั้งครรภ์ได้อย่างปลอดภัย หมอเขาก็จะตรวจจะอัลตราซาวด์จะเช็คสุขภาพคุณแม่คุณลูกให้เราค่ะ ข้อ 3 นะคะ คุณแม่เองก็ต้องคอยสังเกตอาการระหว่างตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คอยนับลูกดิ้นอยู่ตลอดค่ะ ว่าทารกปกติดีหรือไม่นะคะ ข้อ 4 ค่ะ รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่สำคัญต่อการตั้งครรภ์ พยายามอย่ากินเยอะจนน้ำหนักตัวมากเกินไป และระวังอย่ากินของหวานมากจนกลายเป็นเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ ข้อ 5 นะคะ พยายามรักษาร่างกายของคุณแม่เองให้แข็งแรง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณแม่คลิปนี้นะคะ ฟังแล้วก็อย่ากังวลมากเกินไปนะคะ แค่เราคอยสังเกตการดิ้นของลูกนะคะ ว่าดิ้นตามกำหนดหรือเปล่า ตามเกณฑ์ไหมแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอ แค่นี้ลูกเราก็จะปลอดภัยแล้วค่ะคุณแม่ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรแล้วคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้ที่เพจแม่แอนด์ลูกสตอรี่ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ